Locking it just like that.
No Name Channel ผมทุกคนว้าว ก็ นานแล้ว ไม่ได้อัดนาน จะมีคนดูอยู่ไหมวะเหี้ย ไม่รู้ ใครดูไม่ดูช่างมันแต่อยากลงคลิปไว้ก่อนเพราะว่าไม่ได้ลงนานมากแล้วก็ไม่ได้อัดนานมาก เพราะว่าไม่ว่างแล้วก็ขี้เกียจสองอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แค่นั้นแหละ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Battle Cats ต้อง Cats ช่างแม่งมาเถอะ ที่แบบ จริงๆเสียงเพลงกับเสียงเอฟเฟกต์มันดังมากเลยนะ ไม่อยากเปิดเท่าไหร่ ช่างมันเถอะ โอเค play ไปเลยละกัน ตอนแล้วเข้ามาลองเล่นแล้วทีหนึ่งนิดหนึ่ง สตาร์ทเลย เพราะว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อเกินไป เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไป อันนี้คือ อะไรอ่ะ อันนี้คือ เสร็จไปแล้ว ด่านนี้ ยังอันนี้เข้าไปยังวะ ช่างมัน เข้าไปเลยแล้วกัน ว้าว The Battle อะไรรู้มึง ก็รู้ว่ากูเป็นโกภาษาอังกฤษ โอเค เข้ามาเกมมันก็เหมือนกับอะไรนะ Line Ranger ก็ปะเนี่ย ไม่ใช่หรอกเนาะ ไม่ใช่หรอก ก็เห็นโฆษณามันน่าเล่นดีก็เลยโหลดมาเล่นแต่ ไม่มีเสียงเพลงมัน อ่ะ ได้ยินไหมเสียงมันดังโคตรเลยโว้ย เอาเสียงเอฟเฟกต์เอาแค่เสียงเอฟเฟกต์พอเสียงมันดังเกินไป กัดไปง้ำง้ำง้ำตายไปซะ แมวกูจะขิดไหมเนี่ย สู้มันลูก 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 กองทัพแมวสู้กับหมาตอนแรกตอนเข้าเกมมา เสียงมันโคตรดังเลยว่ะ บินดีกว่า <laughs> เสียงมันโคตรดังเลยว่ะ เสียงมันดังเกิน ตอนแรกที่เข้าเกมมาคือ ยังไงอะ มันแบบ มี story ของมันอะแต่ว่า ก็กด skip มาเพราะว่ากูก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะมันมาเป็นรูปแล้วก็ขึ้นแบบ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไม่สนใจเลย เอ้ยปิดเสียงหรือว่าเราเปิดโอ้โหถ้า โอเคใช้ได้เปิดนี่ด้วย